สวัสดีวันฮาโลวีนค่ะ อะไรก็ไม่เท่าความน่ารักของมักเน่น้อย LISA แล้วก็ออนนี่ JISOO นะคะ ในการแต่งธีมฮาโลวีนในคืนนี้นะ ที่เรียกได้ว่า Squid Game Fever ค่ะ เพราะว่าน้อง LISA ของเรางัดชุดพิฆาตในเกม A E I O U Stop จากซีรีส์ที่โด่งดังมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ Squid Game มาให้แฟนๆได้ดูกันด้วย ซึ่งอันนี้บอกกันตรงว่า cover ได้เหมือนมากนะคะ เหมือนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดทรงผมหน้ามาเตอร์ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยอ่ะ เหมือนยันท่ายืนนะเอางี้ดีกว่าทุกคน ซึ่งแฟนๆก็ต้องยอมใจนะคะ ในการกล้าเล่นแล้วก็ความกวนโอยของน้องลิสนะ เพราะว่าสิ่งที่แฟนๆคิดในหัวเนี่ยก็คือผีสาวพราวเสน่ห์นะคะ ในลุคแซ่บๆแต่ว่าที่ไหนได้ LISA ให้คุณมากกว่านั้นค่ะธีมผีสวยๆคือหนูไม่ get แต่เรื่อง create แบบเด็ดๆเนี่ยหนูถนัดอ่าซึ่งลุคนี้ก็คือเต็มสิบไม่หักนะคะนี้บอกเลย เพราะว่า cover ได้เหมือนมากแล้วก็เป๊ะเวอร์แบบจริงจังนะ แล้วก็ถ้าจะเหมือนขนาดนี้เนี่ยซีรีส์ต้องเข้าแล้วไหมอ่ะซีรีส์อาจจะต้องมาแล้วนะคะอ่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ายอมใจเรื่องชุดนะคะ เป๊ะมากไม่รู้ว่าน้องไปหามาจากไหน แล้วก็อีกหนึ่งความน่ารักในวันนี้ก็คือพี่สาวสวยๆ JISOO ออนนี่ค่ะ ที่วันนี้มาแต่งเป็นน้อง LISA ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดที่น้องใส่ใน เอ็ม วี ลาลิสานั่นแหละ ซึ่งนี่ก็บอกตามตรงว่าเหมือนมากนะคะ เหมือนยันเงา makeup อะทุกคน คือชุดเสื้อผ้าหมวก costume เนี่ย อันนี้ก็คือได้จากมักเน่น้อยนะคะ แต่ว่าที่ยอมใจคือลุค makeup ค่ะ มีความใช่เสียยิ่งกว่าใช่อีก แถมสองสีพี่น้องก็คือมีการตบมุกกันไปมากลาง ไอ จี ด้วยนะคะ โดยน้อง LISA ที่ถามว่าคนไหน LISA ซึ่ง JISOO อันนี้ก็ได้มาตอบว่าก็ชุดเทาไงล่ะ เออสองสีพี่น้องก็คือตบมุกแล้วส่งกันไปมาดีมากเลยนะคะ ส่วนนี้เจ้าเลิฟค่ะ ก็มา cover เป็นผู้สมัครเล่นอ่า Squid Game ด้วยนะ โดยใส่เบอร์ สี่ห้าหก นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือเบอร์ที่พระเอกใส่ในเรื่องใช่ไหมอ่ะถ้าใช่ไม่ใช่ไงก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นคืนปล่อยผีนะคะ ที่น้องลิสมาอ่าสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนๆในคืนนี้นะ เอาง่ายๆก็คือชอบความกล้าเล่นของน้องนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย นี่คือศิลปินระดับโลกนะคะทุกคนระดับโลกนะ ขอขีดเส้นใต้คำนี้เลย แต่ว่าเจ้าตัวคือไม่ห่วงสวยเลยค่ะ แถมแต่งลุคนี้ออกมาได้น่ารักมากๆอีกด้วยไอ้ยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอเอาความน่ารักของสองสีพี่น้องมาฝากให้ทุกคนรับชมกันไว้ เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ